เจออีกแล้วจ้า เห็ดผึ้ง พี่น้อง นางงาม พี่น้อง นางงามอยู่ในป่า หนาว ป่ามีควันขึ้นเยอะแยะเลย หนาว พี่น้อง มาเจอเห็ดเยอะเลย หนึ่งดอก หนึ่งดอกด้วยจ้า พี่น้อง สองดอก นี่ดอกหนึ่ง นี่จ้า เห็ดผึ้งอะไรนะ เห็ดผึ้งเนย พี่น้องจ๋า คุณพี่กัลยาบอกว่าแซ่บๆ แต่ก็มีอีกดอกหนึ่งอยู่ทั้งพี้พี่น้อง ตั้งโคโลอยู่ น้องจ๋า นี่ น่ารักน่าชัง หญ้าเป็นเฟิร์นสวยๆ เห็นไหมจ๊ะพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ย หญ้าสวยมากเลยทุกคนดูดิ ใบตำแย แข็งเป๊กเลย สวยดีเนาะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเขากวางเลยเนี่ย เห็นไหม ไปเนี่ยน้อง ไป สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้เรามาทำอะไร What we do today? เรามา look mushroom เหรอ
Yeah, we have a morning walk.
นี่ mushroom พี่น้อง
Yeah. Breakfast is ready.
<laughs> พี่น้อง นางงามว่า breakfast อันนี้มันกินบ่ได้เด้อนี่ ต้องไปถามคุณพี่กัลยาพี่น้องจ๋า พี่น้อง นี่บรรยากาศเด้อจ้า ควันอันหยังก็ อันมื้อนี้กะมื้อวานก่อนกะหนาวอยู่สิ มื้อนี้กะหนาวอีกพี่น้องจ๋า บรรยากาศที่ -1 ต้องใส่ถุงมือนะ เพราะว่าตามยอดหญ้ายอดไม้เนี่ยมันเป็นน้ำแข็งไปหมดพี่น้องจ๋า ปากก็เริ่มแข็งอีกแล้ว มื้อใดที่อากาศดีๆแบบนี้ข่อยก็สิพาพี่น้องมาย่างยามเช้า แล้วก็สิพาไปหาเบิ่งเห็ด เอาล่ะพี่น้องจ๋า ค่อยเว้าแล้วค่อยก็ปากแข็งเนาะ เดี๋ยวไปดูเห็ดกัน เดินดูเห็ดกันว่าจะมีเห็ดอะไรให้เก็บบ้างวันนี้ โอ้ ดูควันมันขึ้นมาเนาะ Wim, is fog, is เป็นเหมือน smoke เลยเนาะ เหมือนควัน เป็นเหมือนควันขึ้น บรรยากาศอะโลเวล่ามากเลยพี่น้องจ๋า โอเคจ้ะ ไปดีกว่า ไป มาเจอกัน ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ตามค่อยมาพี่น้องจ๋า ไป พี่น้อง เบิ่งจ้า เห็ดเนย เต็มไปหมดเลยจ้า นี่ก็ใช่นี่ อู้ น่ารักมาก อันนี้น่ารักมาก ทุกคนนี่ดูดิ เห็นบ่ น่ารักแฮงจ้ะ อันนี้ก็คือป่านะจ๊ะ พี่น้องจ๋า พี่น้องเหลียวเบิ่งป่าด้วยจ้ะ แล้วก็นี่เจออะไรไหมจ๊ะทุกคน ข้างล่างนี่เห็นไหมทุกคน เห็ดเผิ้งเฒ่า อุ้ย เจออีกแล้วหนึ่งดอกนี่ เต็มไปหมดเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง หญ้าสวยๆ หญ้าเฟิร์นเนาะ สวยหลายพี่น้องจ้ะ เจออีกแล้วจ้า เห็ดเผิ้งทุกคน เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วก็ยังเลิศอยู่ นางงาม อุ้ย นางงามเจอเห็ด นั่น in your feet also.
Oh, yeah.
พุ้นนะพี่น้อง นางงามพ้อเห็ด เห็ดจ้าเห็ด นี่ ไหนเธอ ตรงไหนอีก นี่จ้า เห็ดผึ้งขาแดง ขาแดง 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 โอเค ปล่อยเข้าไว้ พี่น้องจ๋า เยอะอยู่นะเนี่ยเนาะ ใช่จ้า คุณพี่เขากินกรุบกินกริบอีกแล้ว ฮะ พี่น้อง นางงามพ้อ big one เหรอ อุ้ย อุ้ย คุณนาย วิน you almost step on it นี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง นี่ นี่ก็แม่นนี่ นี่พี่น้องจ๋า นี่ก็แม่น เห็ดผึ้งเด้อจ้าเด้อ โอ้ย ป่าเห็ดตัวนี้ ตายแล้ว สี่ดอกแล้วนี่ นี่ดอกสี่พี่น้อง อันนี้ดอกห้า นางงามเจอ the big one ค่ะ นางงามสมาเลิศมาหรูแท้ พี่น้องจ๋า เห็ด
It's already too flat, eh?
เออ นางว่ามันเฒ่าแล้ว เฒ่าคือเธอหน่อยจ้ะ <laughs> เนี่ยเดินมาอีกก็ใช่เนี่ย แม่นหมดนี่พี่น้อง นางงามเจอเห็ดอะไรอ่ะ อุ้ย เห็ดผึ้งพี่น้อง นางงามเจอเห็ดผึ้ง อุ้ย เยอะเลย ค่อยเห็นตรงนั้นเยอะๆ อยู่นะ เนี่ยเห็ดผึ้ง แล้วเดินไปตามค่อยไปนะ เออ เน่าหมดแล้วนะวิม อุ้ย นี่ไง big one นี่ นางงามเดินผ่านมาได้ไง เต็มหมด เห็ดเต็ม อุ้ย เห็ดเต็มเลยนะทุกคน อันนี้ก็เห็ดผึ้งขาใหญ่ตัวนี้ เสียหมดล่ะ นี่ก็เสียหมดล่ะ นี่ เสียหมดล่ะตัวนี้ พี่น้อง เต็มหมดเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ นี่ไง นี่จ้ะ อุ้ย เห็ดคือหลายแท้ หลายเนาะ นี่ก็แม่นพี่น้อง สองสามดอกพี่นะ โอ้ย ปากข่อยก็แข็งหมดแล้วล่ะ <laughs> นี่ไงกำลังขึ้นเนี่ย น่ารัก นี่ถ้าพี่กัลยาคงไม่เหลือนะเนี่ย นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่เนี่ย เห็ดก็หลายแท้สัว เนี่ยพี่น้องจ๋า